สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะฮะสวัสดีนะครับท่านกำลังรับชมนะครับรายการในช่องของ DIY ทำเองได้ง่ายนิดเดียว by Max นะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Mazda 2 ทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ครับผม จะพามาดูคลิปนะครับ เล่าเรื่องนิดหนึ่งก็เช้ามานะครับเมื่อเช้านี้เอง นะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับไฟเครื่องโชว์นะครับเป็นยังไงนะครับ แบบนี้ฮะ นะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์ตรงนี้โชว์นะครับแสดงว่ามันต้องมีอาการผิดปกติของเครื่องยนต์นะครับ ตรงนี้ไฟไอลูปอันนี้ทราบแล้วนะครับว่า capacitor เสียนะครับตอนนี้ผมก็ทำการปลดปลั๊กไปนะครับ ให้ระบบมันกลับมาใช้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเสถียรขึ้นกว่าเดิมแต่ ไฟยังโชว์อยู่นะครับ ดีกว่ามัน กระเพื่อมนะครับอาการของมันก็คือไฟเดินไม่นิ่งนะครับไฟเดินไม่นิ่งนะครับไฟไม่เรียบนะครับก็เลยทำการปลดปลั๊กออกนะครับไฟจะยังโชว์อยู่แต่นะครับเครื่องยนต์กลับมานิ่งเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เราข้ามไปนะครับเดี๋ยวย้อนกลับ ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทำลิงก์ให้แล้วกันนะครับคลิป ปลดปลั๊ก capacitor นะครับให้ไฟกลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิม หลังจากไฟเครื่องโชว์นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาดูว่านะฮะในตัวของจอ ของรถเนี่ยมันจะแสดงว่าโค้ด อะไรเสียบ้างยังไงนะฮะมาดูที่จอนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปเลือกแอปพลิเคชันตรงนี้ ครับมาดูระบบตรวจสอบสถานะรถนะฮะเห็นไหมครับ โชว์รูปสามเหลี่ยมขึ้นนะฮะแสดงว่าต้องมีข้อผิดพลาดเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นะครับแล้วก็ไปคำแนะนำการเตือน นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนตรงที่นะครับ ไอลูปทำงานผิดปกตินะครับอันนี้ทราบนะฮะไม่เป็นไร นะครับเชื้อเพลิงต่ำอันนี้แน่นอนครับน้ำมัน จะหมดนะครับไม่เป็นไรผ่านไปทีนี้เรามาดูนะระบบเครื่องยนต์ทำงานผิดปกตินะครับผิดปกติตรงไหนเข้าไปดูครับ นะครับนี่แจ้งอย่างนี้นะฮะ ระบบเครื่องยนต์ทำงานปกติให้นำรถเข้าตรวจเช็ค กับระบบกับตัวแทนทันทีนะครับก็จะแจ้งประมาณนี้นะครับกับไฟ รูปเครื่องยนต์โชว์นะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จะลองลบโค้ดดูนะครับว่าไฟรูปเครื่องยนต์จะหายหรือเปล่า นะฮะโดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น OBD2 นะครับ OBD2 นะครับก็มีหลาย ค่ายหลายตัวแทนนะครับแต่ผมมีมันเก่าตัวนี้นะฮะเดี๋ยวไปลองดูนะครับใน แอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ มีนะครับ จะเป็นตัวต่อ OBD นะครับ ตรวจสอบ การใช้งานของรถยนต์นะครับ ประมาณนั้นเข้าระบบคอมพิวเตอร์นะครับนะผมมีตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาเอานะฮะ ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ได้ขายนะ <laughs> ลองไปหาดู เดี๋ยวลองไปดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานคู่กับโปรแกรม Torque นะครับ แต่เน้นนิดนึงนะครับ ต้องเฉพาะ Torque ตัวเต็มนะครับ Torque Pro นะครับ อาจจะเป็นแผ่นที่ให้มากับ เจ้า OBD2 ตัวนี้นะครับ หรือว่า โหลดได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ต้องเป็นตัวเต็มนะครับ มันจะแจ้งโค้ดลบโค้ดได้นะฮะสำหรับตัวที่โหลดจากแอปนะครับ Play Store อะไรพวกนี้นะครับ มันจะลบโค้ดไม่ได้เนาะมันไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันไปพร้อมๆกันฮะว่า เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะลบ โค้ดตัวนี้เหมือนรถคันเก่าผมหรือเปล่านะรถคันเก่าผมลบได้นะฮะ เดี๋ยวคันนี้จะลบได้หรือเปล่าสำหรับ Mazda 2 Skyactiv นะครับ เดี๋ยว มาดูไปพร้อมๆกันนะฮะ เดี๋ยวจะแคปหน้าจอ เดี๋ยวลองทำให้ดูไปเลยนะครับ วันนี้นะครับกับ เจ้า OBD2 นะครับ ลบ ไฟโชว์รูปเครื่องยนต์กับโค้ดที่ผิดพลาดครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไป หลังจากที่เรานะครับติดตั้งเจ้าตัวโปรแกรม Torque นะครับ Torque Pro นะครับ ลงไปในมือถือของเรานะฮะ เดี๋ยวเราก็อย่าลืมนะครับ เชื่อมต่อ ไอตัว OBD2 นะครับ เชื่อมต่อกับรถ ด้วยนะครับ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวขอเสียบแป๊บหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเราก็นะครับ เข้ามาในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ Torque นะฮะ มันจะขึ้นว่าเนี่ย Torque นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ลองเข้าดูเลยครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวให้มันลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ ลิงก์ค้นหาแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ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 ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ นะครับให้มันค้นหาแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ รอบเครื่องเดินนะครับ เนี่ยจะมีหลาย ๆ ตัวนะครับ เดี๋ยวไปลองศึกษาดูลองเล่นดูนะครับ ก็นะครับ อ่ะลองไหนๆเข้ามาแล้วเราแวะดูนิดนึงนะครับ Real Time Information นี่นะครับ มันมีหลาย ๆ ตัวนะครับ ใช้ดูแล้วชอบนะครับ ลองดูลองดูเปลี่ยนได้นะครับ เพิ่มเติมได้เนี่ย มีรอบเครื่องยนต์วัดความเร็ว นะครับ มี vacuum coolant อุณหภูมิอะไรต่างๆ มากมายนะครับ โอเคนะข้ามไปนะ มาดูที่หน้าหลักครับ เดี๋ยวไปดูที่ fault code นะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้โค้ดที่แจ้งเตือนมา ครับ ตรงนี้ก็ แตะเพื่อค้นหานะลองไปดูนะครับ ลองแตะดูนะครับ โปรแกรมก็จะรันนะครับ ตอนนี้นะครับ Mazda 2 Skyactiv ตัวนี้นะครับผมก็คือโชว์อยู่ 2 โค้ดนะครับ 2 โค้ดก็คือ P0200 นะครับ Power Train Injection Circuit น่าจะเป็นระบบหัวฉีดนะครับ หัวฉีดนะฮะ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็นะครับ P0103 นะครับ Power Train แล้วก็ mass or volume airflow อาจจะเป็น ระบบ airflow นะครับ อากาศเข้าอะไรประมาณนี้ นะครับมีอยู่ 2 อย่างนะครับ 2 อย่างที่แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ แล้วนะครับจะลบโค้ดได้ไหม เดี๋ยวมาลองดูไปพร้อมๆกันนะ อันนี้ผมยังไม่เคยนะครับสำหรับ Mazda 2 นะครับ เข้าไปตรงนี้ครับ นี่นี่นี่สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ตรงนี้ นะครับ จะมีบอกว่านะครับ clear fault on ECU นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างบนเลยนะครับ clear ข้อความแจ้งเตือน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ clear fault on ECU นะครับ เดี๋ยวลองเลยครับผม ว่าจะได้ไหมนะฮะ แต่ตอนนี้ผมบันทึกหน้าจอนะครับ แต่ในตัวของ หน้าปัดนะครับ เรือนไมล์นะครับ อันนี้เดี๋ยวถ่ายไม่ได้นะ มีเครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าแอปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าหายเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูว่ามันหายนะครับ อ่ะเคลียร์เลยครับ clear fault on ECU ครับ มาดูว่าจะเคลียร์ได้ไหมนะฮะ นี่ก็จะมีว่าอ่านไปนะครับ แล้วก็ ยืนยันนะครับ โดยการโอเค โอเค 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 ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะฮะ หน้าปัดเรือนไมล์ตอนนี้คือโค้ดนี่หายไปแล้วนะครับ นะฮะ อาจจะมีภาพให้ดูนะฮะ เดี๋ยวถ่ายดูตอนจบนะครับ มันก็จะ run ไปเรื่อยๆนะฮะ complete complete นะครับ ตอนนี้หน้าแอปนะครับ หน้าแอปตรงนี้ หายไปแล้วนะครับ โค้ดหายไปแล้วนะครับ ตัว ฟ้องหายไปแล้วนะครับ ลองดูอีกที นะครับ ค้นหา อยากค้นหาไหม เจอไหมเจอไหมเจอไหม run ไปเรื่อยๆครับ run ไปเรื่อยๆฮะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ run ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอ100%นะฮะ เห็นไหม no fault code store นะครับ storage in ECU ตอนนี้คือหน้า โค้ดบนแอปหายไปแล้วนะครับด้านใต้หน้าปัดหายไปด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูที่หน้าปัดกันว่านะครับ มันหายจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ไป อ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาที่หน้าปัดเรือนไมล์ของเรานะครับ เห็นไหมฮะ ไฟโชว์รูปเครื่องยนต์ตรงนี้หายไปนะครับ โดยที่ลบโค้ด ในแอป Talk นะครับ ตัวเต็มนะฮะเห็นไหมฮะหายไปแล้วนะครับ ก็มันนำเสนอหนึ่งวิธีนะฮะ บางท่านก็อาจจะโชว์ขึ้นแบบนี้ อาจจะต้องเข้าศูนย์เข้าซ่อม อะไรนะครับ อาจจะค่าใช้จ่ายเยอะแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ ทำเองได้เองนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่กี่บาทละครับ อุปกรณ์นะฮะใช้ได้ตลอดนะครับ ใช้กับรถยนต์ ได้ ทุกคันดีกว่า เรียกว่าทุกคันดีกว่า ส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่ดีกว่า เดี๋ยวจะโม้นะครับ แต่ก่อนผมใช้ เซริโอนะครับซูซูกิเซริโอใช้วิธีเดียวกันนะครับ ลบได้หายเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นก็ แบตไม่ดีนะครับมาด้า2ก็เหมือนกันครับ ได้นะครับ รูปเครื่องหายไปแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ไม่หายนะครับ มันอยู่นอกเหนือของ ECU ของมันนะครับโค้ดไม่เป็นไร อันนี้รู้อาการนะครับ ก็ซ่อมก็เปลี่ยนกันไปเดี๋ยว ก็ไปหาปิดระบบมาได้นะครับ ไม่กี่บาทนะครับ อยู่ประมาณ 500ถึง1,000ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับกับการ DIY ทำเองได้ง่ายนิดเดียวนะครับ ลบโค้ดนะครับ ไฟโชว์รูปเครื่องยนต์นะครับ รูปเครื่องยนต์ ของเจ้า Mazda 2 Skyactiv นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะฮะครั้งแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ ก็ ฝากไว้นะครับ เป็น หนึ่งทางเลือกนะครับหนึ่งทางเลือกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับในการ DIY นะฮะทำเองง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนไปนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอดีกว่านะครับ ว่ามันหายหรือเปล่าเนาะ อ่ะ ตอนนั้นมันจะมีโชว์แบบนี้นะครับ ประมาณ 3 สถานะไม่เป็นไรนะครับโฟกัสแย่มากวันนี้ อึ๊บนะครับคำเตือนนะครับ2อย่างตอนนี้ ปึ๊บ อ่ะหายไปแล้วนะครับ การทำงานผิดปกติของเครื่องยนต์หายไปแล้วนะครับ เหลือแค่ IE loop ผิดปกติของเชื้อเพลิงต่ำนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้น้ำมันจะหมดกับ capacitor เสียนะครับ อยู่นอกเหนือ จุดประสงค์ของวันนี้ของเรานะครับ ยังไงก็นะครับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ DIY ทำเองได้ง่ายนิดเดียวด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยว ประสบปัญหาเจอปัญหาอะไรนะครับ ที่มันแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชมนะครับทำดูนะครับทำกันไปพร้อมๆกันนะครับ อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ยังไงก็ฝากติดตาม รับชมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ มีประโยชน์ก็กดติดตามกันด้วยไลค์แชร์กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากติดตามกันด้วยกันฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย